มาบทที่สามนะครับ บทที่สามเนี่ย เออเหมือนเดิมนะครับก็คือ ให้คุณดู อันนี้ครับตอนที่บรรยายไปเนี่ยหรือว่าดูเทปย้อนหลังนะคุณก็ดูเนี่ยครับดูสไลด์ ซึ่งสไลด์มันก็จะตรงกับ lecture note ที่ ที่คุณดาวน์โหลดไปนั่นแหละมันก็จะเหมือนกันนะครับ ผมก็จะพูดไปตามนี้แหละแต่ว่าพูดแบบ เฉพาะจุดสำคัญนะเพราะว่ารายละเอียดเดี๋ยวคุณไปดูใน lecture note พวกนี้เอาเองนะครับ โอเคนะ อ่ะสาระสำคัญสำคัญที่จะเน้นในในบทนี้นะครับ อันแรกเราคุยกันว่า วิชา thermo เนี่ยมันเป็นวิชาที่ว่าด้วยเรื่องพลังงานถูกไหม แล้วก็พลังงานเนี่ย มัน มัน เอ่อมองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ ต้องหาที่ให้มัน สิงสถิตอยู่นะครับต้องหาที่ให้มันเกาะให้มันจับนะครับ ผมก็จะโน้ตกับตัวเองไว้ว่างี้นะพอผมอ่านบทนี้เสร็จปุ๊บนะผมก็จะโน้ตให้ตัวเองว่างี้นะ บอกว่าเฮ้ยวิชานี้ไว้ว่าด้วยเรื่องพลังงานเว้ย นะ แต่ พลังงาน จับต้องไม่ได้ เห็นไหมเพราะฉะนั้นก็ ต้องมี ที่ โอเคไหม อย่าไปคิดอะไรมากครับจดไปอย่างนี้นะครับจดไปจดไปด้วยความเข้าใจตัวเองใช้คำพูดตัวเองเนี่ยจดไปอย่างนี้ผมเข้าใจแบบนี้ผมก็จดไปนะครับ แล้วก็ อ่ะทีนี้สิ่งที่ให้มันสิงสถิตก็เหมือนกับตอนต้นคาบที่เราพูดเรื่องต้มน้ำใช่ไหม เพื่อเอาไอน้ำไปขับเครื่องจักรไอน้ำใช่ไหมครับ การต้มน้ำคือเราเผาไหม้เชื้อเพลิงใช่ไหมครับเพื่อให้ได้ความร้อนใช่ไหมแล้วเราก็เอาพลังงานความร้อนนั้นนะไปฝากไว้ที่น้ำใช่ป่ะน้ำนั่นคือสารทำงานใช่ไหม ความร้อนเอ่อน้ำมันจับพลังงานความร้อนไว้ไปไว้ในตัวมันเรียบร้อยละ มันก็เริ่มร้อนขึ้นใช่ไหมครับจนถึงจุดจุดหนึ่งมันก็เดือดเปลี่ยนสถานะใช่ไหม ถูกไหมครับ ถูกไหม พอเปลี่ยนสถานะปุ๊บมันก็กลายเป็นไอน้ำซึ่งวิ่งได้อิสระกว่าน้ำใช่ไหมแล้วเราก็ให้ความร้อนมันต่อไปอีกจนกระทั่งความดันมันสูงขึ้นสูงขึ้นไปอีกนะครับจนเป็นไอร้อนที่มัน มีพลังงานสูงกว่าไอไออิ่มตัวตอนเดือดนะครับเราก็เอาไอที่เรียกว่าไอร้อนยิ่งยวดนั้นนะไปขับเครื่องจักรต่อ โอเคไหมครับซึ่งพอมันไปขับเครื่องจักรมันก็เป็นอันบรรลุวัตถุประสงค์เราใช่ไหมคือเปลี่ยนความร้อนให้เป็นงานใช่ไหมเปลี่ยนความร้อนให้เป็นการเคลื่อนที่นึกออกไหมครับ ทีนี้วิชานี้มันก็จะว่าด้วยเรื่องเหล่านี้แหละครับว่าเอ้ยฉันจะเอาเผาไหม้เชื้อเพลิงได้พลังงานเท่าไหร่วะพลังงานนั้นไปทำให้น้ำเปลี่ยนสถานะยังไงวะแล้วน้ำนั้นมันควรจะอยู่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ความดันเท่าไหร่นะมันถึงจะมีพลังงานพอที่จะไปขับเครื่องจักรอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นบทที่สามมันก็เลยต้องเริ่มต้นที่สิ่งนี้นะครับคือคุณสมบัติของสารทำงาน แต่ว่าเราเรียกมันว่าเป็นคุณสมบัติของสารบริสุทธิ์เพราะว่า เวลาเราสมมุติว่าสารมันบริสุทธิ์อ่ะ มันก็ง่ายกว่าใช่ไหมล่ะอะไรที่มันเป็นทฤษฎีอะไรเงี้ยมันก็ง่ายกว่าใช่ไหม แล้วพอเรารู้ทฤษฎีแม่นปุ๊บรู้รู้อุดมคติแม่นปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวค่อยเอาหาตัวคูณหาอะไรมาบอกว่าเอ้ยแล้วในความเป็นจริงอ่ะมันเบี่ยงเบนไปจากอุดมคติหรือว่าเบี่ยงเบนไปจากทฤษฎีมากน้อยแค่ไหน นึกออกไหมครับสารทำงานอย่างน้ำเนี่ยมันไม่มีทางบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอะ ถูกไหมมันก็ต้องมีแร่ธาตุมีอะไรเจือปนอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นพฤติกรรมมันก็จะไม่เหมือน น้ำบริสุทธิ์เป๊ะๆแต่ว่าเราก็สตาร์ทด้วยการวิเคราะห์ด้วย น้ำบริสุทธิ์ก่อนเพราะมันง่าย แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาว่าเอ้ยแล้วของจริงมันเบี่ยงเบนไปจากทฤษฎีหรือเบี่ยงเบนไปจากอุดมคติเท่าไหร่แล้วมันง่ายกว่า โอเคไหมครับ แล้ววิศวะเนี่ยนะสำหรับผมนะมันสวยงามตรงที่ว่ามันมีไอ้นี่เว้ยมันมีช่องว่างสำหรับความผิดพลาดเว้ย นึกออกไหมคือคือโลกมันไม่ต้องเป๊ะอะนึกออกไหมครับ คุณวัดระยะทางมาอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบเอ้ยผิดไปได้มิลสองมิลงานคุณยังใช้งานได้อยู่อะไรเงี้ยแล้วนะวิศวะก็เป็นแบบเนี้ย ถ้าคุณเริ่มเรียนหนังสือมาซีเรียสเช่นเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะเริ่มถามผมอะ สมมุติคุณคำนวณมาละได้อุณหภูมิ สามสิบสี่จุดหนึ่งสอง แต่ผมเฉลยว่าเป็น สามสิบสี่จุดหนึ่งสี่ สมมติ คุณก็จะถามผมว่า สามสิบสี่จุดหนึ่งสอง นี่มันถูกเปล่าวะ ใช่ไหมแล้วผมก็จะตอบว่า มึงซีเรียสแค่ไหนอะ มึงจะไปอวกาศเปล่า ถามว่าเทอร์โมมิเตอร์ที่คุณวัดเนี่ยวัดได้ถึงทศนิยมตำแหน่งที่สองไหม ไอ้เทอร์โมมิเตอร์ที่เป็นขีดขีดนะ ได้ไหม มันได้แค่ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมคือได้แค่ครึ่งขีดใช่ไหมแล้วนอกเหนือจากนั้นนี่ต้องเดาเอาแล้วใช่ไหม แล้ว สามสิบสี่จุดหนึ่งสอง กับ สามสิบสี่จุดหนึ่งสี่ นี่มันโอเคไหม เหมือนเท่ากันไหม นึกออกไหม พอพอเข้าใจว่าทำไมเราต้องเรียนเรื่องเลขนัยสำคัญนะ ได้เรียนมาบ้างเนี่ย เอออะไรอย่างเงี้ยมันมามันมาใช้ตอนที่คุณทำงานจริงๆตอนที่เป็นวิศวะนี่แหละ ตอนผมเรียนผมก็บ่นว่ามึงจะให้กูรู้ทำไมว่าสองตำแหน่งเจอหนึ่งตำแหน่งแล้วแม่งเหลือแค่หนึ่งตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องนี้ครับเรื่องเรื่องการใช้งานจริง เอ่อ อ่ะก็เลยต้องมีอย่างนี้ปุ๊บเนาะ อ่ะเสร็จเมื่อกี้จากที่ผมเล่าไปทั้งหมดนะเวลาผมโน้ตให้ตัวเองผมโน้ตนี้นะเดี๋ยวลองดูนะผมก็โน้ตว่าอ๋อมีที่ให้มันสิงสถิตใช่ไหม สิ่งนี้เรียกว่า สารทำงานเว้ย ภาษาฝรั่งเขาใช้คำว่า working fluid ไว้ มีอะไรที่มันจะแปลตรงตัวกว่านี้อีกไหมเนี่ย working fluid นะสารทำงานของไหลทำงานนะครับ นะ ผมบอกว่าเนี่ยผมต้องต้องรู้ พฤติกรรมของสารเนาะ ที่ สภาวะต่างๆนะอย่าลืมคำว่าสภาวะเราเพิ่งพูดเมื่อบทที่สองใช่ไหมมันคือ ตำแหน่งใช่ไหมมันอยู่ที่แบบความดันอุณหภูมิต่างๆอะไรแบบนี้นะครับ ต้องรู้พฤติกรรมของสารที่สภาวะต่างๆจะได้ นำมาใช้งานถูก โอเคไหมครับ และทีนี้ไอ้คำว่าใช้งานเนี่ยไอ้ใช้งานที่ว่านี่คือใช้ทำอะไรวะ นะครับ ใช้ทำอะไรมั่งผมก็จะตีว่าเป็นแบบเก็บ สะสมพลังงาน ใช่ไหม เคลื่อนย้ายพลังงานอันนี้ผมก็นึกถึงแอร์อะไรเงี้ยนะเคลื่อนย้ายพลังงาน เก็บสะสมพลังงานก็คือเมื่อกี้ที่ว่าต้มน้ำอ่ะพยายามให้มันเดือดแล้วน้ำมันก็สะสมพลังงานในตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมตัวมันก็ร้อนขึ้นร้อนขึ้นอะไรเงี้ย เคลื่อนย้ายพลังงานก็อย่างเช่นเราเอา เราเอาคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยมาเคลื่อนย้ายน้ำยาแอร์จากในห้องเพื่อที่ดูดซับความร้อนจากในห้องแล้วไปทิ้งข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเคลื่อนย้ายพลังงาน ส่วนเปลี่ยนรูปพลังงานก็คือ ก็อย่างเช่นเราเปลี่ยนรูปพลังงานความร้อนใช่ไหมให้เป็นการเคลื่อนที่ของไอน้ำใช่ไหมเพื่อที่ที่มันจะไปขับเครื่องจักรอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเปลี่ยนรูปพลังงาน พอนึกออกไหม เนี่ยผมก็โน้ตไว้แบบนี้นะเสร็จปุ๊บอ่ะแล้วผมก็มาโน้ตฝั่งนี้ว่าเออเนี่ย เราศึกษาสารบริสุทธิ์ก่อนเว้ย ศึกษาสารบริสุทธิ์เพราะอะไรเพราะ เข้าใจง่ายไหม แล้วก็ เราค่อยดูว่าสารจริงนะครับ ซึ่ง ไม่ บริสุทธิ์เนี่ยนะ เบี่ยงเบนไป จาก สารบริสุทธิ์ เท่าไหร่อย่างเงี้ยผมก็จะจดแบบ ความคิดผมมาแปะๆไว้ก่อนนะครับ โอเคไหม นั้นเป็นเหตุว่าทำไมเราต้องเริ่มจากสิ่งนี้นะทำไมเราต้องเริ่มจากเรื่องการศึกษาคุณสมบัติของสารบริสุทธิ์นะครับ โอเคนะ